สวัสดีครับสำหรับบทนี้ก็เป็นการ เรียนเกี่ยวกับ การผลิตรายการโทรทัศน์นะครับ สำหรับบทนี้เนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ รูปแบบของรายการนะครับประเภทของรายการโทรทัศน์นะครับรวมถึง ขั้นตอนการผลิตรายการโทรทัศน์ก็คือ pre-production นะครับขั้นตอนเตรียมว่า จะเตรียมก่อนจะถ่ายเนี่ยต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอน production ก็คือขั้นตอนการถ่ายทำนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอน post production นะฮะ ว่าต้องทำอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยว บทนี้เราก็จะได้เรียนรู้กันนะครับตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ สำหรับ หัวข้อ ในบทนี้นะครับก็คือการผลิตรายการโทรทัศน์ นะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันมีรูปแบบ มันมีประเภท แล้วก็ กระบวนการผลิตก็คือ 3P ก็คือ Pre-production Production แล้วก็ Post Production นะครับ มีอะไรยังไงบ้างเราลองไปดูกันนะครับ ประเภทของรายการโทรทัศน์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะด้วยกันก็คือ ประเภทของรายการตามกลุ่มผู้ชมนะครับ อันที่1นะฮะส่วนอันที่2ก็แบ่งตาม ช่วงเวลาที่ออกอากาศนะฮะ ส่วนอันที่3ก็จะแบ่งเป็นประเภทของเนื้อหาของรายการนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูว่า ทั้ง3กลุ่มเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะฮะ ประเภทที่1ที่บอกว่า แบ่งตามกลุ่มผู้ชมก็คือแบ่ง ตามเพศนะฮะตามอายุตามเพศก็เช่นเพศชายเนี่ยนะครับอาจจะเป็นชอบดูกีฬา หรือว่า อายุแบ่งตามอายุก็ ถ้าคนมีอายุหน่อยตามต่างจังหวัดอาจจะชอบดูมวยอะไรพวกนี้นะครับ ส่วน ก็จะแบ่งตามอาชีพส่วนอาชีพเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่า อาชีพอะไรนะครับชอบดูรายการอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าแบ่งตามฐานะทางเศรษฐกิจ แบ่งตาม การศึกษาหรือว่ากลุ่มที่แบ่งตามถิ่นที่อยู่อาศัยอันนี้ก็ประเภทรายการที่แบ่งตามกลุ่มผู้ชม นะครับ ส่วน อีกอันนึงก็คืออันที่2เนี่ยจะแบ่งตามช่วงเวลาที่ออกอากาศ ก็คือช่วงเวลาเนี่ยก็จะแบ่งเป็น4ช่วงนะครับช่วงภาคเช้ารายการภาคเช้าเนี่ยก็ตั้งแต่ 5 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับ7ชั่วโมงอันนี้ก็จะดูว่า ใครนะครับ จะชม รายการเนี่ยช่วงไหนบ้างก็จะแบ่งตามช่วงเวลาตรงนั้นนะครับ ช่วงที่2เนี่ยก็จะเป็นรายการภาคบ่ายนะครับตั้งแต่ 12 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานี้ก็จะ อยู่ในระยะ6 ชั่วโมงนะครับ6ชั่วโมง อันนี้ <coughs> ก็จะเป็น ช่วงเวลาในภาคบ่ายส่วน รายการช่วงเวลาในภาคค่ำนะครับอันนี้ก็ จะ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง เที่ยงคืนนะครับอันนี้ก็รวมกันก็จะเป็น6ชั่วโมง แล้วช่วงสุดท้ายก็จะเป็นรายการภาคดึกหรือว่าภาคหลังเที่ยงคืนก็จะเป็นช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนตี 5นะครับก็เวลา5ชั่วโมง อันนี้ก็จะแบ่งตามช่วงเวลาที่ออกอากาศในทุกๆวันนะครับ ส่วนอันที่3เนี่ยก็จะแบ่งเป็น ประเภทของเนื้อหาของรายการนะครับ เนื้อหาของรายการก็จะแบ่งเป็น3แบบด้วยกันอีกก็คือ รายการประเภทที่เป็นเรื่องจริงแล้วก็มีเนื้อหาสาระก็เช่นรายการข่าวรายการสารคดีหรือว่ารายการถ่ายทอดสดอันนี้ก็จะเป็นเรื่องจริงแล้วก็จะ มีเนื้อหาสาระนะครับส่วน 3.2 เนี่ยก็จะเป็นรายการประเภทที่แต่งขึ้นนะครับแบบบทละคร แต่งขึ้นแบบบทละครนะก็จะเป็นละครพวกประเภทพิเศษที่เล่นใน โอกาสพิเศษต่างๆเช่นละครเฉลิมพระเกียรติอะไรประมาณนั้นนะครับส่วน อันที่3เนี่ยก็คือรายการประเภทที่เป็นเรื่องแต่งขึ้นแบบละครอันนี้ก็จะเป็น ละครแบ่งตามเนื้อหาที่เป็นแบบละครรายการเกมโชว์รายการบันเทิงวาไรตี้นะฮะอันนี้ก็ จะเป็น แบบที่ 3.3 ที่แบ่งเป็นตามเนื้อหาของรายการนะครับซึ่งก็แบ่งแยกย่อยออกมาเป็นอีก3แบบด้วยกัน นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นรูปแบบของรายการวิทยุโทรทัศน์นะครับ รูปแบบรายการที่1ก็คือจะเป็น รายการที่พูดคุยนะครับเป็น รายการแบบรายการที่มีผู้ดำเนินรายการนะครับมาปรากฏตัวพูดคุยกับผู้ชมโดยตรงเลยนะครับโดยหยิบยกเอาประเด็นที่มี เกี่ยวกับข่าวสารหรือความเคลื่อนไหวเหตุการณ์สาระความรู้หรือความบันเทิงที่กำลังอยู่ในความสนใจของผู้ชมเนี่ย นำมาเสนอและพูดคุยกับผู้ชมโดยตรงนะฮะ ก็ เป็นรายการประเภทที่1ก็คือเป็นรายการพูดคุยหรือ talk นะครับ talk program ฮะรายการที่2ก็เป็นรายการสนทนาก็คือเป็นรายการรูปแบบที่มีคนมาพูดคุยกัน 2-3 คนนะครับโดยมีคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ดำเนินรายการส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นผู้ร่วมสนทนา อันนี้ก็สนทนากัน ในวงนะครับ 2-3 คน อันที่3เนี่ยก็จะเป็นรายการอภิปรายนะครับรายการอภิปรายก็จะเป็นการพูดคุยกันระหว่างผู้ดำเนินรายการนะครับกับอภิปรายหรือว่าผู้ดำเนินรายการร่วมกับ ผู้ร่วมรายการซึ่งอาจจะมีตั้งแต่ 2-4 คนขึ้นไปก็คืออภิปรายในประเด็นใดประเด็นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ให้ ผู้ฟังหรือว่าผู้ชม ได้ชมแล้วก็ตัดสินใจ ในการที่ ผู้ดำเนินรายการแล้วก็ผู้ร่วมรายการ อภิปรายกัน ตรงนั้นนะฮะ รายการที่รูปแบบที่4นะครับก็จะเป็นรายการสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบรายการที่มีบุคคล2คนหรือมากกว่านั้นนะฮะมาร่วมพูดคุยซักถามปัญหา หรือว่าข้อสงสัย ในการชี้แจงข้อเท็จจริงตามหัวข้อที่กำหนดในแต่ละรายการ อันนี้ก็จะเป็นรายการสัมภาษณ์นะฮะ ส่วนรายการที่5ก็จะเป็นรายการสาธิตและว่าทดลองนะครับรายการสาธิตและทดลองเนี่ยเป็นรูปแบบรายการที่นำเสนอ ด้วยการอธิบายกรรมวิธีหรือว่าเทคนิควิธีการกระบวนการและขั้นตอนหรือว่ารายละเอียดอื่นๆของการกระทำหรือว่าการประดิษฐ์สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นการสาธิตหรือว่าทดลองดูว่า เราเช่นเราเอาอุปกรณ์ชนิดนี้มาทดลองทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับให้มันเกิดขึ้น ก็ทดลอง ให้ผู้ชมได้เห็นเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะตรงนี้ก็เป็นรายการสาธิตหรือว่ารายการ ทดลอง นะฮะ รายการที่6ก็คือเป็นรายการข่าวนะฮะซึ่งเป็นรูปแบบรายการที่นำเสนอเหตุการณ์เรื่องราวในข้อเท็จจริงหรือว่าข้อคิดเห็น ที่น่าสนใจนะครับมีความสดใหม่แล้วก็มีผลกระทบกับต่อประชาชนส่วนใหญ่อันนี้ก็จะเป็นรายการข่าวที่เราเห็นกันทั่วๆไปตรงนั้นนะครับบอกกล่าวให้กับผู้ชมหรือว่าประชาชนบอกกล่าวให้กับสังคมได้รับรู้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรายการข่าว รายการที่7ก็จะเป็นรายการสารคดีซึ่งเป็นรูปแบบรายการที่นำเสนอเรื่องราวที่เป็นจริงหรือว่ามี พื้นอยู่บนข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นจากนวนิยายอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสารคดีนะครับส่วน รายการที่8ก็จะเป็นรายการละครนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบรายการที่นำเสนอเรื่องราวในการใช้แสดงตามบทบาทในเรื่องราวที่แต่งขึ้นหรือว่าดัดแปลงจากเรื่องจริง นะฮะ ส่วนรายการที่ 9 ก็คือเป็นรายการสาระละครนะเป็นรูปแบบรายการที่นำเสนอโดยอาศัยรูปแบบสารคดีผสมผสานกับรูปแบบละคร แล้วก็ เป็นการนำเอารูปแบบของละครเนี่ยมาใช้เพื่อการสื่อความหมายถ่ายทอดสาระความรู้หรือว่าสะท้อนปัญหาต่างๆนะฮะอันนี้สาระละคร ส่วนรายการที่ 10เนี่ยก็เป็นรายการเพลง เป็นรายการที่นำเสนอเพลงหรือว่าการแสดงดนตรี อันนี้ก็จะ สามารถจัดนำเสนอในลักษณะของเป็นเพลงที่มีภาพประกอบเป็น เรื่องราวตามเนื้อเพลงนะครับ ของเพลงที่เขาเรียกว่ามิวสิกวิดีโอนั่นเองนะครับ อันที่ 11 นะครับรายการที่ 11 ก็เป็นรายการนิตยสารเป็นรูปแบบรายการที่นำเสนอเนื้อหาสาระ ที่หลากหลายซึ่งอาจจะแบ่งเป็นเรื่องย่อยนะครับที่ต่างกันแล้วก็แต่ละเรื่องก็จะเป็นแนวทางเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นรายการนิตยสาร นะครับ รายการที่ 12 ก็รายการปกิณกะนะครับซึ่ง หรือที่เรียกอีกอย่างนึงว่ารายการวาไรตี้นะครับเป็นรูปแบบรายการที่มุ่งเน้น นำเสนอความบันเทิงเป็นหลักแล้วก็หลายเรื่องราวหลายรสชาตินะครับโดยใช้รูปแบบการนำเสนอที่มันที่หลากหลาย นะอันนี้ก็จะเป็นรายการปกิณกะ ส่วนอันที่ 13 ก็คือเป็นรายการเกมโชว์ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบรายการที่จัดให้มีการแข่งขันระหว่างผู้ร่วมรายการด้วยกันนะครับก็มาแข่งเกมหรือว่าตอบปัญหาทำให้ผู้จัดรายการเนี่ย กำหนดขึ้นภายใต้เงื่อนไขหรือว่ากฎกติกาที่กำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วนะฮะตรงนั้น ตอนนี้เราก็มาดูเรื่องของขั้นตอนการผลิตรายการโทรทัศน์อย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่า มันก็จะมีขั้นตอนการเตรียมงานหรือว่า pre production นะครับขั้นตอนการถ่ายทำหรือว่า production แล้วก็ขั้นตอน การหลังถ่ายทำก็คือ post production นะฮะแล้วเรามาดูนะครับว่าขั้นตอนการเตรียม มันเป็นอย่างไรนะฮะ ขั้นตอนการเตรียมนะครับ เตรียมการถ่ายทำเนี่ย จะเป็นการเตรียมงานในการที่ก่อนที่จะออกกองถ่ายทำจริงๆนะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกเลยที่เราคิดนะครับคิดบทเขียนสคริปต์ หรือวางแผนทุกสิ่งอย่างนะครับ ก่อนที่จะไปถ่ายทำคือการจัดหานักแสดงคัดตัวนักแสดงเตรียมชุดแต่งกายนะครับรวมถึง ดู location หรือว่าสถานที่การสร้างฉากหรือว่าวางแผนในการทำเทคนิคพิเศษต่างๆก็คือ ทุกหน้าที่ทุก ทุกหน้าที่ทุกสิ่งอย่างที่จะไป production หรือว่าไปถ่ายทำก็ต้องมาเตรียมงานกันนะครับมาพูดมาคุยมาประชุมกันนะฮะ ตรงนั้นเนี่ยวางแผนกันทั้งหมดเลยก็คือต้อง เราต้องมีแผนให้สำเร็จลุล่วงไปก่อนที่จะไปถ่ายทำตรงนั้นนะ อันนี้ก็ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยถ้าไม่มี ขั้นตอน pre-production มันก็จะไม่มี production นะฮะ ก็จะไม่สามารถที่จะถ่ายทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอน pre-production เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้น เลยนะครับสำหรับการทำ รายการโทรทัศน์หรือว่าการผลิตภาพยนตร์ก็คือในงาน production ทั้งหลายนะฮะขั้นตอน pre ก็เป็นขั้นต้นนะครับ ส่วน ขั้นตอนต่อไปก็คือ ขั้นตอนการถ่ายทำหรือว่าขั้นตอน production นะฮะขั้นตอน production ก็คือนำ บุคลากรก็คือยกกองถ่ายทำ ไปถ่ายทำ ตามสถานที่ต่างๆที่เราได้วางแผนกันเข้าไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นถ่ายทำในสตูดิโอนะฮะ ถ่ายทำในสตูดิโอเนี่ย มันก็จะ ข้อดีก็คือสะดวกนะครับในการ จัดการหลายๆอย่างเช่น สะดวกในเรื่องของการจัดแสงนะครับการจัดฉากเซตฉาก แล้วก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศซึ่งฝนจะตกฟ้าจะร้อง เราก็สามารถถ่ายได้นะครับจะเป็นกลางวันกลางคืนเราก็ถ่ายได้ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ การผลิตหรือว่า production ในสตูดิโอ แต่ข้อที่ เขาเรียกว่าข้อที่ จะบอกว่าไม่ดีก็ไม่ได้แต่ก็คือ ข้อที่เป็นข้อจุดอ่อนอยู่ก็คือถ้าถ่ายทำในสตูดิโอเนี่ย อาจจะไม่ได้ฉากที่สมจริงนะครับเหมือนกับถ่าย outdoor นะฮะถ้าถ่าย outdoor ก็จะได้ฉากที่สมจริงแต่ว่าในสตูดิโอเนี่ยก็เซตขึ้น นะครับ สร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยฉากก็จะไม่สมจริงเท่ากับ ถ่ายภายนอกหรือว่าถ่ายในสถานที่จริง อันนี้ก็จะได้อย่างเสียอย่างก็ต้องดูนะครับว่ารายการของเราเนี่ยเป็นประเภทไหน แล้วก็ เราวางแผนกันว่าจะถ่ายกันที่ใดนะครับ สำหรับ production ถ่ายในสตูดิโอก็จะ สะดวกในเรื่องของ อุปกรณ์แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องดินฟ้าอากาศนะฮะ เซตฉากก็จะอยู่ข้างในนี้เลยนะครับอันนี้คือขั้นตอน production แต่ถ้าเกิดว่า ถ่าย outdoor ถ่ายข้างนอกเนี่ยนะครับ ข้อดีของมันก็อย่างที่บอกก็คือจะได้ฉากที่สมจริงนะครับ เพราะเราไปถ่ายที่สถานที่จริง แต่ข้อเสียของมันก็คือ สภาพดินฟ้าอากาศเราไม่สามารถควบคุมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะวางแผนไว้ว่าวันนี้จะถ่ายได้ 4 ฉาก 5 ฉาก แต่ปรากฏว่าพอถ่ายไปได้ 1 ฉากฝนเกิดตก ลมมาอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ ไม่สามารถที่จะถ่ายได้ตามแผน หรือ ไปถ่ายสถานที่ที่ เขา เรียกอะไรเขาอาจจะ ไม่อยากให้ถ่ายอะไรพวกนี้ถึงแม้ว่าจะไปติดต่อสถานที่นั้นแล้ว แต่ว่าสถานที่ข้างเคียงก็อาจจะไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การวางแผน ขั้นตอน pre-production เนี่ยก็สำคัญนะครับ เพราะว่าเราต้องเคลียร์ ให้ได้ก่อนนะครับตรงนั้น ส่วนขั้น production ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าไม่ production ก็ไม่มีผลงานออกมา อย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอน pre-production ก็สำคัญนะครับ ตอนเตรียม ขั้น production ก็สำคัญ นะฮะ ต่อไป ลำดับที่ 3 ก็คือ ขั้นตอน post production หรือว่าหลังการถ่ายทำอันนี้ก็เป็นการตัดต่อนะครับ เป็นการตัดต่อ ภาพนะฮะ ก็ เป็นกระบวนการที่สุดท้ายแล้วก่อนจะนำชิ้นงานเอาไปเผยแพร่ทางช่องทางต่างๆ หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นการตัดต่อวิดีโอ หรือว่า ทำภาพนิ่งนะครับ เอามาประกอบนะฮะหรือว่าทำใส่กราฟิก ปรับแต่งสีนะฮะ หรือว่าใส่เสียงใส่ sound effect ใส่เสียงบรรยาย ใส่เสียงพิเศษนะครับ ขึ้นมาเพื่อที่ให้ ผลงานของเราหรือว่าชิ้นงานของเรานั้นสมบูรณ์ที่สุดนะฮะตรงนั้นก็คือเป็นขั้นตอน post production เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอน post production ก็สำคัญ ถ้าเกิดว่า ถ่ายทำมาแล้ว แต่เราไม่มาปรับแต่ง หรือว่าไม่มาตัดต่องานนั้นที่เราถ่ายมาเนี่ยก็จะ ไม่สมบูรณ์แล้วก็ดูแล้วเนี่ยไม่ ทำให้งานเนี่ยมันดู มันออกมาไม่ดีนะครับ ถ้าไม่ตัดต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่มีการตัดต่องานก็จะ ที่ได้มาก็คือเป็นงาน เป็นไฟล์ดิบๆอาจจะไม่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการทั้ง3กระบวนการมีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ ตั้งแต่ pre-production production และก็ post production ก็คือมีความสำคัญเท่าเทียมกันหมด นะฮะตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา จะตัดต่อ ในงาน เนี้ยนะครับวิธีการตัดต่อหรือว่า ผู้ที่ตัดต่อเนี่ย เราก็จะต้องดูบทนะครับดูบท ที่เขาเขียนบทเขาไว้จากนั้นเนี่ย จะให้ได้อารมณ์ตามไหนเนี่ยเราก็ต้องดูนะครับอารมณ์ของงานอารมณ์ของ ละครอารมณ์ของภาพยนตร์หรือว่าอารมณ์ของ รายการนั้นๆถ้าเกิดว่าต้องการ ให้ รายการสนุกก็อาจจะต้องใส่ sound เสียงที่มันสนุกเร้าใจมีกราฟิกที่ pop up ขึ้นมาที่มันสนุกสนาน อะไรประมาณนั้นนะครับก็ต้องมีวิธีการตัดต่อที่ รวดเร็ว นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเราตัด งานที่ต้องการสนุกสนานแต่เราตัดต่อที่ให้จังหวะที่เชื่องช้าอะไรพวกนี้มันก็จะไม่เข้ากัน นะครับไม่เข้ากับ คอนเซ็ปต์งานของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการตัดต่อก็สามารถปรุงแต่งให้งานสมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นขั้นตอน post production ก็มีความสำคัญไม่แพ้กับ2ขั้นตอนแรกนะฮะ อันนี้เรามาดูกิจกรรมท้ายบทของเรานะครับที่ให้นักศึกษาทำ